เห็นเล่นประเด็นนี้มาหลายวันแล้วเล่นประเด็น voter พรรคเพื่อไทยบอกว่า voter พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาโกรธให้กับพรรคเพื่อไทยที่ตบัดสัตย์ แล้วก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ เฮ้ยคุณไปเอาความคิดนี้มาจากไหนวะ คนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยน่ะเขาก็เลือกให้ไปตั้งรัฐบาลเว้ยเขาไม่ได้เลือกให้ไปเป็นฝ่ายค้านเขาไม่เลือกให้เป็นขี้ข้าของพรรคใดพรรคหนึ่งที่จะมาสั่งบอกว่ารออีกสิบเดือนหรือจะมาจับมือกันเพื่อไปแก้แค่หนึ่งถึงสอง เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเพราะก็ต้องการให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศเข้าไปจับมือแก้ไขต่างๆเรื่องปัญหาที่มันเคยมีในอดีตไม่ใช่ว่าจะไปจับมือกันกับพรรคก้าวไกลอย่างเดียว ผมบอกว่า voter ที่โกรธที่มีปัญหาไม่ใช่ voter เพื่อไทยเป็น voter ก้าวไกล คนที่เป็น voter ก้าวไกลต่างหากที่โกรธ โกรธที่พรรคตัวเองไม่ได้ตั้งรัฐบาล โกรธที่พรรคตัวเองไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีโกรธที่พรรคตัวเองเนี่ยถูกพรรคอื่นๆเขาผลักออกเนื่องจากว่าพรรคตัวเองไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับไอ้เกี่ยวกับแนวคิดของคนอื่นเลยไม่รับฟัง นะครับนี่สิ voter ของคุณเองต่างหากแล้วก็จะอย่ามาข้ามนะครับอย่ามาคิดแทน voter ของเพื่อไทยเขา voter เพื่อไทยเขาอยู่ทั่วประเทศ เขาไม่ได้มานั่งซีเรียสว่าเออพอก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลจะมาโวยวาย ที่ไหนได้ ไอ้พวกนักวิจารณ์ต่างๆ ไอ้พวกนี้สนับสนุนแค่พรรคก้าวไกลครับ หรือไม่จริงครับเถียงมาสิครับ คุณไปหาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยตบัดสัตย์ทรยศประชาชน เขาไม่ได้ทรยศคนที่เลือกเขามา เขาทรยศตัวตรงไหนอ่ะ ประชาชนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเขาก็มอบอำนาจให้กับสสแล้วเพราะจะมอบอำนาจให้เป็นตัวแทนเขาเพื่อไปแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะไปบริหารแผ่นดิน ไม่จำเป็นต้องมาไอ้ซีเรียสกับ voter พรรคเพื่อไทยเลย ไปซีเรียสกับ voter ตัวเอง voter ตัวเองเนี่ยตอนนี้ยิ่งงอแงไปใหญ่ ยิ่งซีเรียสเรื่องพิธาไม่ได้เป็นนายกก็ปล่อยไป โวยวายอยู่ หาวิธีการแซะเขากระแนะกระแหนเขา ไปเออวิพากษ์วิจารณ์นายกคนใหม่ หาข้อ เออไปหาค้นหาข้อเสียเขา แล้วก็เอามาปั่น ทั้งๆที่จะบอกให้นะครับว่าเขาไม่ได้มีข้อเสียอะไรตามที่คุณเอามาปั่นหรอกมันคือความริษยา มันคือความเกลียดชัง พยายามสร้างว่าเนี่ยไม่ให้กูนะ พอกูไม่ได้ปุ๊บกูโกรธนะโกรธมากๆเลย อิจฉาริษยาคนที่เขาจะได้มาเป็นนายก ทั้งๆที่ตัวเองอ้างว่านายกต้องเป็นพิธาเท่านั้นมีใครมาบอกครับ ใครกำหนดว่านายกต้องชื่อพิธาเท่านั้น พิธาได้คะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วอุตส่าห์พรรคอื่นๆเขาจับมือรวมกันได้ตั้งสามร้อยกว่าแล้วแต่ไม่มีปัญญาที่จะไปหามาเพิ่มไง เพราะอีโก้ตัวเองมันสูง ตั้งอีโก้ไว้ พรรคเพื่อไทยไม่เคยจะไปสกัดพรรคเพื่อไทยไม่เคยที่จะไป แบบไปอิจฉาริษยาพรรคก้าวไกลเหมือนที่พรรคก้าวไกลกำลังทำกับเพื่อไทยตอนนี้ ไอ้ที่ มาคิดแทน voter เพื่อไทย ผมไม่เห็นด้วยครับ คนที่เขาเลือกเพื่อไทยนั่นนะตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดเรื่องเดียวครับ เขารู้สึกเจ็บปวดเรื่องเดียวคือเขาไม่น่าแบ่งคะแนนให้ไอ้พรรคก้าวไกลเลย คุณลองลงไปถามพ่อแม่พี่น้องดูสิ คุณลองลงไปถามคนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยดูสิอุตส่าห์เขาแบ่งไป อุตส่าห์เขาแบ่งครึ่งนึง มันมีสองใบอุตส่าห์เขาแบ่งให้พอเขาแบ่งให้แล้ว ก็ไปเออเอาคะแนนที่เขาแบ่งให้น่ะ ไปไปเป็นฝ่ายค้านหน้าตาเฉย สมน้ำหน้าครับ ความที่ไม่รู้จักคิด ความที่ไม่รู้จักวิเคราะห์นะครับ ความที่ไม่รู้จักแยกแยะอะไรถูกอะไรดี ตอนนี้คุณลามปาม คุณลามปาม ความเกลียดชังที่มัน ที่จะสร้างขึ้นในอนาคตนี้คุณลามปามมาด่าพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว พอคุณด่าพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว คุณก็จะเลยไปมองว่าเออประชาชนที่เลือกคุณอยู่เขาจะยังอยู่กับคุณ คุณไปอ้างอิงใส่สิบสี่ล้านเสียงนะมันเป็นคะแนนที่คุณได้มาด้วย แบบคุณจะรักษาเขาไว้อย่างดีเป็นไปไม่ได้ สิบสี่ล้านเสียงนั้นผมบอกให้ว่ามันไม่ใช่แค่ คนที่เขารักพรรคก้าวไกลนะ คุณไปบอกให้คนอื่นเขาแบ่งมาให้คุณแต่คุณไม่เคยแบ่งให้เขาไง นี่คือนิสัยที่แท้จริงของ คนที่เลือกพรรคก้าวไกลนะ ไปขอเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งเลือกเพื่อไทยได้ไหมอีกครึ่งหนึ่งมาให้ฉันได้ไหม นี่ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับและ voter ของไอ้พรรคทั่วทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย อุตส่าห์แบ่งไปให้แล้วพรรคเพื่อไทยเขาอุตส่าห์แบ่งให้แล้ว แต่คุณไม่มีปัญญาเอง คุณไม่มีความสามารถ คุณไร้ซึ่งความสามารถที่จะตั้งรัฐบาลและคุณมาด่าเขาท่านใดที่เข้ามานะครับกดแชร์ให้หน่อยครับกดแชร์ในเพจ ไอ้กดแชร์ใน YouTube อาจารย์โชว์นี่กดแชร์ออกไปให้หน่อย จะได้ไปถาม voter พรรคก้าวไกลว่าคิดยังไง ที่เห็นมาออกข่าวหาว่านะครับรอบต่อไปเพื่อไทยเขาจะแย่แน่นอนเพราะว่า voter ของพรรคเพื่อไทย เขาจะเทคะแนนให้กับก้าวไกลคุณไปรู้มาจากไหน ไปรู้มาจากไหนครับว่า voter ของพรรคเพื่อไทยเขาจะเทคะแนนไปให้ก้าวไกลอีก คุณรู้ไหมตอนนี้ voter ของพรรคเพื่อไทยที่แท้จริงคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยจริงๆ เขาเกลียดชังพรรคก้าวไกลมากขึ้นเลยนะครับ จากการสร้างวาทกรรมต่างๆของพรรคก้าวไกลความไร้เสถียรภาพความไม่มีปัญญาแต่พูดตรงๆแบบชาวบ้านทั่วไปคุณไม่มีปัญญาแล้วคุณไม่มีความสามารถ ความสามารถไม่ถึงนะครับบารมีไม่ถึงด้วย ไปบอกคนอื่นหน้าตาเฉยว่าตัวเองเนี่ยจะตั้งรัฐบาลได้ ไปให้ความหวัง voter แล้วพอความหวังพังทลายกลับมาอ้างอิง voter พรรคเพื่อไทยว่า voter พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมาด่าพรรคเพื่อไทยไม่จริง voter เพื่อไทยเนี่ยจะลุมด่าพรรคก้าวไกลที่ทำนิสัยแบบนี้ voter ของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นคนเสื้อแดงและเป็นคนที่รักความยุติธรรมเป็นคนที่รักการบริหารราชการแผ่นดินที่ มองดูแล้วมันมีอนาคตมากกว่านี้ พรรคก้าวไกล เตรียมรับกระแสตีกลับครับ กระแสตีกลับของเขา พรรคเพื่อไทยเขาไม่ยอมอีกแล้วครับ คนเสื้อแดงตื่นรู้ตาสว่างกันหมดแล้วครับไม่มีใครเป็นเพื่อนกับมึงครับ อันนี้พูดแบบหยาบๆอ่ะ โอเคนะครับใครใครเข้าใจหลักเกณฑ์นี้พิมพ์สุดปังมาให้หน่อยครับ พิมพ์สุดปังมาให้หน่อยในในคอมเมนต์นะครับเป็นการตอบโต้กันใน YouTube ของเราพิมพ์สุดปังในคอมเมนต์ใน YouTube เรามาหน่อยอยากจะรู้ว่าคุณเป็น voter ของใคร คนที่เข้ามาฟังผมตอนนี้เป็น voter ของก้าวไกลหรือเพื่อไทยแล้วคุณก็ลองวิเคราะห์ดูจริงๆมันมันเป็นเหมือนกับที่ผมพูดหรือว่ามันเป็นเหมือนกับที่คุณฟังในข่าว ที่ผมพูดมาเนี่ยผมบอกเลย voter เพื่อไทยทุกคน ไม่มีใครที่เขาจะไป สนใจว่า พรรคเพื่อไทยเขาจะไปจับมือกับใคร เพราะว่า voter เพื่อไทยเขารู้รูปแบบของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เขารู้ว่าเขามอบคะแนนเสียงไปให้กับตัวแทนของเขาอะตัวแทนของเขามีสติปัญญามากพอที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรแทนเขามันต้องเป็นประโยชน์ตกใส่ประชาชน เขารับได้ แต่ไอ้ voter ของก้าวไกลนั้น เล่นแต่กระแส เล่นแต่ความเกลียดชัง เล่นแต่กล่าวหาคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ผมรับไม่ได้ ความเกลียดชังที่มันกำลังเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นหลังจาก คนที่ชื่อพิธาไม่ได้เป็นนายก แล้วก็จะไม่ได้เป็นนายกอีกต่อไป ผมพนันตัวนี้ได้ ผมพูดทุกครั้งเลยว่าพิธาเนี่ยที่อ้างเองว่าตัวเองจะเป็นนายกคนต่อไปจะไม่เป็น ผู้นำฝ่ายค้าน ก็รู้นะครับว่า กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยหกผู้นำฝ่ายค้านจะต้องไม่มี คนที่จะเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในพรรคตัวเอง ก็เลยตัดสินใจว่า จะไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะประชาชนเลือกมาให้เป็นรัฐบาลก็มึงไม่ตั้งเอง ตั้งไม่ได้เองไม่ยอมถอยเองไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมคุยกับใครเพราะตัวเองไปมั่นหน้ามั่นโหนกมาก มั่นใจมากๆว่าประชาชนทุกคนเลือกคุณมาเนี่ยเพื่อหนึ่งหนึ่งสองไง ไปมั่นใจตรงนั้น พอมั่นใจตรงนั้นปุ๊บเนี่ย ก็เลยส่งผลกระทบมาสู่การโหวตตัวเอง พอโหวตตัวเองปุ๊บพรรคที่เขาพอยอมได้ในแปดพรรคเขาพอยอมได้เขาก็ยกมือสนับสนุนแต่กลุ่มอื่นๆเขาไม่ยอมรับจะให้ทำไง ทุกอย่างโทษมาที่พรรคเพื่อไทย คุณกำลังจะจัดการกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหม คุณไม่ได้ตั้งพรรคมาเพื่อที่จะเป็นกลุ่มประชาธิปไตยคุณตั้งพรรคมาเป็นพรรคลวง พรรคลวงจากสลิมเฟสสองเพื่อที่จะมาดึงเอาฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ซ้ำเติมพรรคเพื่อไทย หาวิธีโจมตีพรรคเพื่อไทยคุณเล่นสองหน้าที่ที่ความเป็นจริงก็คือพวกคุณคือสลิมที่อกหัก ปฏิเสธไม่ได้ครับ การไปผสมพันธุ์ข้ามขั้วคุณไปบอกว่ามันน่าเกลียดไปผสมพันธุ์กับทหารทหารไม่ได้ผิดครับ คนที่ผิดคือคนที่ยุทหารเนี่ยออกมายึดอำนาจ แล้วไอ้พวกที่ยุทหารออกมายึดอำนาจแล้วไม่ได้ผลประโยชน์จากทหารทหารปกครองเองบริหารเองก็ไปโกรธให้ทหารไปด่าทหารไป หาวิธีการปั่นกระแสจนล้มทหาร ทหารเขาก็บอกว่า เขาไม่ไหวแล้ว ทหารก็เลย ทุกวันนี้ทหารเหมือนเขาเข้าใจการเมืองและเขารู้แล้วว่าไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยลิ้นมันพลิกไป ไม่ใช่แต่ว่าคนอื่นนะครับ ส่องกระจกมองดูตัวเองด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำมาทั้งหมดนะ พฤติกรรม วิธีการ มันเป็นการ กระทำแบบไหนผสมพันธุ์สลิมเฟสสองผสมกับไอ้เสื้อแดง ที่ถูกดูดเข้ามาเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ไอ้พวกนี้ก็ยังโง่อยู่โง่ให้เขาลวงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองว่า มันจะเป็นการช่วยเหลือ มันย้อนแย้ง ฟังผมไม่ดีๆเรื่องหนึ่งหนึ่งสองย้อนแย้งมากสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองจะรอดหนึ่งหนึ่งสอง ย้อนแย้งมากครับกลุ่มหนึ่งโจมตีสถาบันอีกอีกกลุ่มหนึ่งเพราะตัวแทนตัวเองบอกว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองให้ดีขึ้น จะแก้ให้ดีขึ้นฟังดีๆนะ เอาแล้วจะแล้วจะเป็นการช่วยได้ยังไง อ้างบอกว่าจะแก้ให้ดีขึ้นเฉพาะเรื่องคดีเหรอจะทำให้โทษมันเบาลงเบาลงเหรอ นี่เหรอครับที่จะทำให้ดีขึ้นหรือดีแบบไหนดีในส่วนที่ตัวเองได้ผลประโยชน์หรือดีในส่วนที่ประชาชนทั่วไปได้ประโยชน์ มองให้มันขาดครับทุกสิ่งทุกอย่างทำนี่ย้อนแย้งเลยนะบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะเป็นสลิ่มกลับใจนะ แต่มาโจมตีพรรคเพื่อไทยมามาด่าคุณทักษิณแล้วตอนนี้ หลังจากที่รู้ว่าคุณทักษิณจะกลับมา ด่าคุณทักษิณเพราะรู้ว่าบารมีคุณทักษิณ กับคนเสื้อแดงนั้นยิ่งใหญ่มาก คนเสื้อแดงทุกคนเขาเคารพและก็รักคุณทักษิณตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พวกนี้รู้ว่าคุณทักษิณมากระแสคุณทักษิณมันจะแรงกว่า กระแสคุณทักษิณจะแรงกว่ากบทุกกระแสเลยตอนนี้นักข่าวเดินไปไหนเดินตามเศรษฐาไปก่อนครับ เดินตามเศรษฐาเพราะคุณทักษิณเขายังอยู่ข้างในอยู่นะครับยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้นะเดินตามคุณเศรษฐาเพราะเป็นว่าที่นายกแล้วก็ได้เป็นนายกเต็มๆด้วยได้รับการแต่งตั้งได้รับการโปรดเกล้าลงมาไม่ใช่นายกในความมโน อันดับหนึ่งที่เถียงกันมาไปเรียนมาใหม่ครับ ประชาธิปไตยที่อ้างอิงว่าคะแนนเสียงอันดับหนึ่งคือการรวมเสียง ไม่ใช่การเสียงโดดๆพรรคการเมืองที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นเขาเรียกว่าเสียงโดด ไม่เกี่ยวกับการรวมภายในห้าร้อยให้ได้มากที่สุดเกินกึ่งหนึ่งเกินสองร้อยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยโอเค คุณสามารถที่จะพูดได้ว่าพรรคการเมืองของคุณมีเสถียรภาพและก็สามารถที่พูดได้ว่าพรรคการเมืองของคุณเนี่ย แลนสไลด์ได้อันดับหนึ่งหรือได้มากกว่าสามเจ็ดหกตามกฎหมายที่กติกาที่เขียนไว้นั่นแหละครับเรียกว่าอันดับหนึ่งที่มีคุณภาพแต่อันดับหนึ่งของคุณเนี่ยมันไร้คุณภาพไร้คุณภาพทั้งบุคคลไร้คุณภาพทั้งวิธีการคิด จะไปบอกว่า ชนะทุกคนมา คุณ คุณคิดผิดครับ คุณคิดผิดมากไอ้คำว่าชนะทุกคนมา ทุกคนชนะอยู่ในห้าร้อยผมบอกไปแล้ว ในห้าร้อยเสียงเนี่ย ทุกคนชนะขึ้นมาทั้งหมดนะไม่มีใครแพ้ใครนะ แล้วก็ไปจับมือกันหลายๆพรรครวมกันเพราะมันต้องมีสองฝั่งสิ มันไม่ได้มีพรรคการเมืองแล้วนะตอนที่เข้ามาอยู่ในสภาเนี่ยมันจะมีสองฝั่งฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแค่นั้นเองมันไม่ได้มีฝั่งว่าฝั่งไอ้คะแนนเสียงของพรรคนี้อย่างเดียวมันไม่ได้แตกกันหลายๆพรรคอยู่ในสภาไงมันเป็นการจับมือกัน มันไม่ใช่ว่าเออพรรคฉันฉันจะตั้งรัฐบาลอิสระในพรรคฉันนะ ไอ้พรรคนี้ก็ได้คะแนนเยอะก็เป็นรัฐบาลพรรคนี้ได้คะแนนเยอะก็เป็นรัฐบาลซ้อนอันนี้ก็เป็นรัฐบาล เขาต้องจับเป็นก้อนเดียวเขารวมเป็นก้อนเดียวมันถึงมันถึงจะสรุปได้ตามกฎหมายตามกติกา อย่าอย่าไปบอกคนอื่นผิดๆอย่างนั้นเลยครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube อาจารย์โชว์คนเสื้อแดงให้ด้วยนะครับไปบอกกับ voter พรรคก้าวไกลนะว่า voter เพื่อไทยไม่มีใครที่จะ ไปด่าพรรคเพื่อไทยเลยว่าตบัดสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้ voter เขายกคะแนนเสียงให้กับพรรค เพื่อไทยไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไม่ใช่ว่าเวลามีปัญหาก็โยนกลับมาให้ประชาชนเหมือนเดิมเหมือนที่พรรคก้าวไกลทำอุ้ยไปถามไปถามประชาชนก่อนเฮ้ยแล้วแล้วตอนถ้าถ้าในอดีต ตอนที่จะยกมือให้พิธาเป็นนายก ก็สสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนของเพื่อไทยไม่เคยจะบอกว่าเดี๋ยวกลับไปถามประชาชนก่อนนะว่าจะยกให้กับพรรคก้าวไกลไหมพรรคอื่นๆเขาก็ไม่เคยกลับไปถามประชาชนนะเพราะว่าประชาชนนะมอบ ตำแหน่งมอบอำนาจให้เขาแล้วมอบสิทธิ์ขาดให้เขาแล้วให้เขาปฏิบัติงานแทนในสี่ปีนี้ นะครับคิดใหม่ทำใหม่อย่าปัญญาอ่อนครับอ่าใครชอบ YouTube กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับหรือถ้าใครไม่กดไลค์ไปคอมเมนต์คอมเมนต์อยู่ใน YouTube ให้หน่อยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน่อยผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผมเนี่ยชอบไปอ่านคอมเมนต์ของ ประชาชนชอบอ่านคอมเมนต์ของพี่น้องของเราใครเป็นเสื้อแดงหรือเสื้อส้มก็ตามถ้าเสื้อส้มอย่ามาคอมเมนต์อย่ามาถามนั่นนะเอาให้มันมีสาระ ถ้าไม่มีสาระก็จะเอามาพูดให้แต่ถ้าไม่มีสาระ ดีมาดีกลับครับแรงมาแรงกลับผมไม่สนใจและก็ผมไม่แคร์ด้วยว่าพรรคก้าวไกลจะได้คะแนนอย่างนั้นอย่างนี้อย่ามาเหยียบหัวอย่ามากดหัวครับ ประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียม อย่ามาอ้างว่ากูร้อยห้าสิบเอ็ดกูเหนือกว่ามึงนะ ไหนล่ะครับ เรียกร้องความเท่าเทียม จะมายึดว่าคะแนนเสียงเยอะกว่า มีไอ้ปากจะแจ๋วมากกว่า ไม่จริงครับ คะแนนเสียงที่ได้เยอะคือคะแนนเสียงที่ต้องดูแลคนอื่นๆ เหมือนคุณเศรษฐาครับ เขาเป็นนายกเพื่อประชาชนทั้งประเทศ ไม่ได้เป็นนายกเพื่อประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง เหมือนใครบางคนครับ โอเคนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอย่างมากครับ วันหยุดเนาะ วันอาทิตย์คุยมาคุยกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ